เผลอๆกลับไปจะมีเคส
อาจารย์แบงค์ฝากถือไว้หน่อย นิด
ถ่ายวิดีโอใช่ไหม
อัดแล้วบรรยายได้เลยโถ
ครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเข้า อ่า
ไทยชายแดนชายแดน
บ้านภูรกรรมนะครับชายแดนประเทศเพื่อนบ้านนะครับพม่า
ไอ้เหี้ย พวกหายว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตอนนี้ รถนำหายไปกับสายหมอกแล้วครับ
เฮ้ยแล้วแม่งไม่ตามเลยไม่รอเราเลยอ่ะ
หายไปกับสายหมอกแล้ว ตอนนี้ทางเป็นลูกรังเลยนะครับ ที่เราจะเข้าไป
เจอละเจอพวกละ
บริจาคของให้น้องๆกันนะครับ
เขาก็ยังไม่เบาอ่ะ
โอ้โห
ทางนี้เขายังไม่เบาอีก
ยอดเลยครับพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟขับ Fortuner หรือ โฟร์ wheel เนี่ย นะครับดูสภาพน้องเก่งน้องน้องเก่งเริ่มใจฝ่อครับเริ่มเบรกเป็นระยะ
ใจพอเก่งใจพอ
<laughs> น้องเก่งเริ่มใจฝ่อเริ่มเบรกเป็นระยะครับ
อันนี้แบบมันต้องมาอย่างเงี้ยมันจะได้ประโยชน์จริงๆอ่ะคนที่เขาแบบที่เขาไม่ได้โอกาสตรงเนี้ย
เออ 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 โอเค บรรยายทางเลยครับพี่
เอ่อทาง อันนี้ก็มาความเร็วประมาณสี่สิบถึงหกสิบได้
ครับ
ช่วงเดือนที่เราจะมาช่วงเดือนเมษาความชื้นสัมผัส
อ้าว
อ่าไม่ไม่ไม่เท่าไหร่
เออ
ผมว่ามาได้
ความชื้น
อันนี้อันนี้ทาง
โอ้โหมีนี่ครับเป็นหุบเหวนะครับ ทางซ้าย
ทางเป็นลักษณะเป็นทางอะไรอ่ะเป็นถนนดินป่ะ
ทาง เป็นถนนดิน
นะเป็นดินแต่ว่าค่อนข้างแข็งอ่ะ
ค่อนข้างแข็งครับ ความแข็งของหินนี่วัดได้ประมาณ
อ้าวอ้าวอ้าวเอาแล้ว
นี่ครับเอาแล้วโหดกว่าเดิมครับ
เอาแล้ว
มีมีไม้กั้นเล็กน้อย
ยังไง
น้องเก่งเริ่มฝ่อนะครับ
เฮ้ยมาถูกทางแน่
มาถูกทางไหม
ไม่แน่ใจนะ
มา ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
แล้วทำไมเก่งหัวโผล่มาอย่างนั้น
ถอยไหมถอยไหม ถอยไหม
ไปได้ไปได้
เอาไปได้นะเอาไปได้ก็ไป
อ๋อนี่ ถ่ายรูปกันครับ
ไปได้ก็ไป
อ๋อนี่ไงมีป้ายมีป้ายเมื่อกี้ครับเป็นโครงการพระราชดำริของในหลวงนะครับ
ครับผมในหลวงรัชกาลที่เก้า
ถูกต้องครับในหลวงรัชกาลที่เก้าครับโทษทีครับ
ต้องต้องใช้คำนี้ด้วย
ต้องต้องครับ บ้านภูรกรรมนะครับ อันนี้เราเราอยู่ในเขตพม่าแล้วใช่ไหมครับ
อย่างอย่าง
อ๋อยังนะครับ
จะบอกว่ายางผมแม่งไม่ใช่รถลุยเลยเนี่ย รถผมนี่รถทางตรงแล้วเนี่ย
<laughs>
เป้าเป้า
เปิดไฟขอทาง
เป้า
อ้าว
อ๋อเห็นว่าเปิดไฟฉุกเฉินก็นึกว่ามีปัญหา
ถึงเล็ก สวนมาหนึ่งคันนะครับ เพราะว่าข้างบนมีเราสัตว์ร้อยแปดช็อปนะครับ
คันหลังอย่าหวังที่จะได้เปิดกระจกเลย <laughs> ฝุ่นแม่งแบบเยอะ โอเคนะผมขึ้นเกียร์ สามเกียร์อะไรยังได้อยู่
อืม เอ่อความยากง่ายในการขับเป็นยังไงครับพี่เค
อ่าไม่ไม่ยากครับชิวๆช่วงนี้ช่วงนี้ได้อยู่
ช่วงนี้ใช่ครับช่วงนี้ยังไม่ยาก แต่ประเมินจากสายตาแล้วนี่ รถเก๋งรถอีโคคาร์นี่น่าน่าจะลำบากสักนิดนะครับ
มาได้เลย อ่าลำบากแต่คือจะมาเรื่อยๆได้
มาเรื่อยๆได้ครับ
ถ้ามรสุมไม่เข้าถ้าฝนไม่ตกสบาย
ไหลๆมา อืม
ถ้าฝนตกจะ
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยไม่ควรมา มีบรรยากาศมีกิ่งไผ่หักไว้มีแพนด้าให้ดูข้างทาง
อ่าครับอ่าข้างหน้าจะมีแพนด้า
เอาหายอีกแล้วหายอีกแล้ว
<laughs>
พอๆกับเหมือนทางขึ้นเขาคิชฌกูฏปะ
ไม่ไม่แน่ใจ
ไม่รู้อะ
อย่างเงี้ยเลยแต่ว่ามันจะ ไอ้นี่เฉย
อ่าเริ่มเจอบ้านคนแล้ว
เจอหลังคาแล้วครับ
เห็นรูปในหลวงเราก็อุ่นใจ
นี่นะครับสังเกตป้ายนะครับเป็นโครงการพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ
ต้นน้ำอะไรเนี่ย ไปไปไปโอ้โห แล้วพี่ท่านไปหา ไปรู้จักมาได้ไงตรงนี้
ไม่รู้
หรือเคยเข้ามา
<laughs> น่าจะเปิดเน็ต เอ้ยเขาเคยเข้ามาเห็นเขาถ่ายรูปอยู่
อ่าน่าจะเคยเข้าแล้ว
อืม
ไม่ถ้ารู้มาอย่างเงี้ยจะเอาลมออกอีกนิดนึง
อืม
มันจะได้วิ่งนิ่มไง
อ่า
แล้วมันแข็ง
มาถึงณตอนนี้นี่ ความยากง่ายในการขับเป็นยังไงครับ
ถนนเริ่มเริ่มขรุขระกว่าเดิม
เริ่ม ไอ้ขรุขระเป็นระยะระยะ
ระยะระยะตอนนี้ไม่กลัวอะไรกลัวฝุ่นแม่งเข้าเทอร์โบเพราะรถไม่มีกรองอะไรเลย
ให้ <laughs> อ๋อ
ฝุ่นเยอะเหมือนกัน
แต่ ตอนช่วงถนนถนน ลาดยางมาก็โค้งเยอะเหมือนกันนะ
ใช่
อันนี้ก็ก็ค่อนข้าง
แม่ขวามือดิ
โอ้โห ค่อนข้างจะมีโค้งอ๋ออันนี้เป็นถนน
โอ้ยชิว
คอนกรีตแล้วครับแต่ ขึ้นเลยครับต้องอัดกันขึ้นไป โค้งกา เกียร์
ผมนึกถึงไอ้นี่เลยอ่ะผมมีทริปที่ผมไปแม่ฮ่องสอนมา
อืม
ถนนแม่งแบบโหแต่อันนั้นยิ่งกว่านี้รถต้องโฟร์วินเข้ารถอย่างนี้เข้าลำบาก
ประมาณ อ่า
อันนี้ยังได้อยู่
อันนี้อัดวิดีโอใช่ไหมไม่ใช่ถ่ายทอดสดใช่ปะ
ไม่ได้ถ่ายแล้วสดอัดวิดีโอ
โอเคครับวิดีโอเอาละครับ นึกถึงนึกถึงตอนรอดอเดินทางไกล นั่นโซลาร์เซลล์เหรอ
โอ้ยเฮียแล้วตอนขึ้นมานี่ไต่ขึ้นมาเลยเนี่ย อันนี้เหมือนเราลงไปอะแต่ตอนเราขึ้นขากลับเนี่ย
เออ
เฮ้ยมีวัวด้วย
เออ
วัว
ใช่ใช่เหรอเดี๋ยว
นั่นก็เมื่อกี้ป้ายเขาเขียนอยู่จุดชมวัว
ชมวิว
ไอ้ไงข้างล่าง
นี่ก็ตั้งแต่แกงส้มแล้วนะ
วัวน่ารักอ่ะดูดิกินเห็นไหมกินหญ้า
วัวน่ารักด้วย
อืม วัวจริงเปล่า
จริง
วัวจริงไม่ใช่วัวใส่ถ่าน
ใครจะเอาวันนี้มาตั้งเลย
โอ้โหดูดูทางครับดู
ตายแล้วแบบข้าวมันออกมาจากไหน
โอ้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 สะเทือนหมดแล้ว
การทำไร่เลื่อนลอยของชาวบ้านนะครับ โอ้โหอัดไปเลยครับลูกพี่
ฉันเก่งไม่อัดอะผมก็ตายดิ
นี่ครับดูจานเก่ง
ตะกุยตะกุย
<laughs> ปั่นหินกระจุยเลยครับณถึงตอนนี้นะครับก็ก็ก็ยังจะบอกว่า ถ้าเกิดเราเลือกเป็นที่นี่จริงๆนะรถเก๋งหรือรถอีโคคาร์น่าน่าจะพิจารณาดีๆนะครับ
ก็ลำบากน่าจะพิจารณาดีๆ
<laughs> เพราะว่า
ไม่ไม่ดี
รถท่านนะครับไม่ใช่รถเรา แต่ว่าเราก็ไม่แนะนำให้ให้เข้ามานะครับ
อ่า
แต่ในในการที่จะมาจริงๆนี่ก็คือมาได้นะรถรถกระบะมีหลายคันอยู่ติดกันมาได้
ใช่
เอาไปจอดไว้ที่ไหนก่อนก็ได้นะครับ
อ่าแต่มึงมาไม่รอกูเนี่ยสิ
<laughs> อย่าไปคิดว่ามานี้มันจะลำบากมันจะอะไรยังไงคิดถึงความต้องการถ้าเราเป็นเราอยู่ที่เนี่ยเราก็อยากต้องการให้คนมาบริจาคของอย่างนี้กับเราเหมือนกันนะครับเพราะว่าในการหาของกินของใช้เนี่ยมันค่อนข้างจะลำบาก
ใช่ ใช่
ดูจากสภาพทางดูจากอะไรก็ ดูนะครับ มันได้มันมันเกิดประโยชน์จริงๆเห็นถึงมือผู้รับจริงๆนะครับประมาณนี้
ใช่
นี่พี่เลแมคโดนัลล์ครับ พบกับเลแมคโดนัลล์
เสียงอะไรกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กว่าในรถเนี่ย
น่าจะบายพาสเทอร์โบหลุดออกมาแล้ว
เออ ร้องอ่ะ
<laughs> ไม่ไรพี่ช่างวีโก้มาเยอะ ฟอร์จูเนอร์แม่งช่างวีโก้ทั้งคัน
เหรอ
คิดถึงถ้าน้องเก่งเขาเอามอเตอร์ไซค์มานะพี่
เออ
รูดแม่ง
แล้วให้น้องเก่งตามหลังนะ
เออ
แล้วก็ดมควันไป
ให้แม่งดมไปทั้งควันทั้งฝุ่น
อุ้ย
โอ้ย
เออโซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์ใช่ปะ
ใช่
อ่า
ถึงแล้วน่าจะถึงแล้วแหละ
น่าน่าจะครับ
มันมันควรจะถึงได้แล้วแหละ
เพราะว่าสุดสุดทางพอดีครับเขาบอกสุดทางพอดี
อ่าสุดทางพอดี
ทีนี้ก็ we are alive
แหมมีเปิดไฟเลี้ยวด้วยมีเปิดไฟเลี้ยวด้วยจันเก่ง
ที่หมายแล้วนะครับ มีหมามาต้อนรับเราสองตัวนะครับ
เออโอเค
อ่าถือว่า
นี่ด้วยพระบารมีปกเกล้าพวกเราจึงได้อยู่ที่นี่
อ่าครับดูครับ
บ้านภูรกรรมสาธุ
บ้านบุรกรรมครับ
เพราะผมเติมน้ำมันผมถึงได้มาอยู่ที่นี่
เออ ยังไม่หมดนะครับยังไม่สุดนะครับ
อันนี้เริ่มเข้ามาในหมู่บ้านแล้ว
มีตัวบ้านให้เห็นนะครับก็สร้างกันง่ายๆนะครับใช้ ไม้ใช้แฝก
อ่าใช้แผ่นเรียบน่าจะเป็นของ เอส ซี จี
ไอ ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนะครับ
อืม โชคเชิญกูไปหมดแล้วโอ้โหโต๊ะปิงปอง
มีโต๊ะปิงปองด้วยครับ นี่เด็กคนนี้
โอ้ยดูบ้านเขาสิ
อืมเป็นบ้าน
ทางซ้ายนี่เป็นร้านขายของชำครับ
เป็นไม้ที่แบบ เรียงกลางด้วยสังกะสีเลยอะ
เป็นไม้ลวกเป็นอะไรพวกนี้อันนี้
นี่ครับดู
บ้องไม้ผกโอ้บ้องเป็นลำ
ระหว่างทางนี่ดูได้เลยครับมีเด็กๆยืนอยู่
จริงๆเราน่าจะซื้อขนมมาเนาะแล้วก็แจกเด็ก
เฮ้ยบอย
ใช่
เจอเด็กแล้วก็แจกเนี่ย
เออ
ใช่วันนี้เราก็แจกไปก่อนเลย
เราก็ลืมไป
เออ เมื่อวานเหรอว่าจะบอกแล้วแต่เห็นว่าเออแค่มาดูก่อน
อืม
ใช่ คือมันได้มาเห็นอย่างเงี้ยมันก็
พอเราแจกให้เสร็จเด็กมันก็ยิ่งจะรอคอยอะว่าเอ้ยเราจะมาอีก
อืม
ยังยังไม่หมด
ยังไม่หมดนะครับ
ยังลงไปอีก
ยังยังยังมีลงไปครับ อ๋ออันนี้อันนี้
อย่าบอกนะมาจอดถ่ายรูปเนี่ยลูกพี่
ไม่เขาบอกว่าจะนี่ไงผ่าน
ต้องขับผ่าน
อ๋อมันต้องมา
น้ำ
น้ำ
ต้องผ่านขับผ่านน้ำเหรอ
อืม
ซื้อ ชีวิตที่ผ่านน้ำใช่ป่ะ
พี่เดี๋ยวผมลงถ่ายรูปรถพี่ได้ปะเฮ้ยไม่ได้
เฮ้ย
จะบ้าเหรอขับไปก่อน
ก็ผ่านไปทีละคัน
เออ
ไปเลยเก่ง
ไอ้เหี้ยเก่งไม่กล้าไป
อ้าว
โอ้โห
ไปได้ไม่ลึก ผมดูแล้วไม่ลึกไปได้
ขับสองไปได้
หรอเขาเขาต้องโฟร์ป่ะดูดิ
ได้ ได้กวัก
เขาขับคันนั้นขับสี่หรือขับสอง
กวักมืออยู่คันนั้น
เขากวักมืออยู่ไม่มันเขาบอกมันดึงกันได้อ่ะมีเชือก อืม
แค่ถือนะ
โอเค
ตายห่า
นี่อุดมสมบูรณ์นะดูดิผีเสื้อ
เออนี่ไงใช่
นะ ผีเสื้ออย่างเงี้ยเต็มเลย ได้เก่งไปได้มันก็ไปเรื่อยๆอ่ะ
เออมันจะกลัวทำไมรถมันก็ตั้งใหญ่
อ่า อ่าแล้วเขาไม่เดินหน้ากันไปอ่ะ
ถ่ายรูปไง
เราไม่เดินหน้ากันไป ให้ผมลงไปแช่เลยไหมล่ะ ผมลงเลยนะ
เราอ๋อเขารอถ่ายรูปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเราถ่ายรูปเราถ่ายรูป
อ๋อหลายรูป
เออเออเออถ่ายด้วย
ชีวิตที่ผ่านน้ำ ไปอูไปจอดแช่ในน้ำแล้วกันเนาะ
ได้เหรอ
ได้ไม่เป็นไรหรอก
ไปดิ
แต่เราไม่ขับอ่ะ
ไปเก่งกันถ่ายรูป
ไม่ใช่เรานะเขาอ่ะ
เหี้ยโทรศัพท์ตก
เอ้ย ดูเลขา
เลขาทำงานดีจริงๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีให้จอดด้วยให้จอด